จะเอาไปทำกิน หรือจะเอาไปซิ่ง จัดให้ได้หมด เอาไปฟรีดาวน์ผ่อน 5,000ป๋ายะใจดีจัดให้พี่น้อง FC จ๋าสวัสดีครับป๋ายะบ้านท่ารูปหล่อใจดีครับ มามือนี้จัดให้แพ็คคู่เลยมิตซูบิชิไททันค่างวดสบายกระเป๋า 5,000 บาทตลอดสัญญา มาเบิ่งกันครับ พี่น้องอยากได้แบบเอาไปทำกิน หรือเอาแบบว่าไปแต่งซิ่งนะครับป๋าจัดให้ได้หมด มาเบิ่งรถก่อน เริ่มจากทำกินก่อนนะครับมิตซูบิชิไททันปี 2000 นะครับ 2000 2000 อย่างบูลืมอีกแล้ว เดี๋ยวเบิงเบลก่อนนะครับ เดี๋ยวดูเบลนะวิธีดูปีรถให้ดูตรงเบลนี่ บ่มั่นใจ ถ้าไม่มั่นใจตรงกระจกดูตรงเบลนะครับ ปี 2015 นะครับ ปี 2014 15 ค่างวด 5,000 บาทตลอดสัญญา เครดิตดีเอาไปผ่อน 4,000 นะครับคันนี้เดิมหมดเลยนะครับ ภายในงามๆนะครับ ใส่แม็กเวลนะครับ ออฟลึกนะครับ มีคอกเตี้ยเสมอหลังเก๋งให้พร้อมนะครับผมเอาไปแลนงานล้อเวลแม็กใหม่ยางใหม่นะครับผมนี่บรรทุกได้ 1 ตัน 2 ตันแลนทำมาหากินพี่น้องนะครับ ไฟแตกเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่เด้อไฟแตกเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ มันแคบมองพี่มันแคบ แต่ว่ารถเดิมรถสวยครับ เลขไมล์บ่จักแสนหรอกแสนนิดๆนะครับ พี่น้องครับ อันนี้เอาไปทำกินนะครับ อันนี้เอาไปทำกิน โอ้ยอย่าเบิ่งของเครื่องจังหน่อย เดี๋ยวมุดก่อนว่าสิบ่มุดหรอกมุดจักหน่อย ใส่เสื้อขาวนำบ่อยากมุดไว้เหมือนนี่นะครับ เลขไมล์178,000 โลนะครับ178,000 โลนะเดี๋ยวดูห้องเครื่องอ้าวเดี๋ยวดูคันสีดำก่อนคันสีดำแต่งซิ่งจัดทรงลงล้อนะครับนะเบิ้ลตัดสับระเบิดอีกต่างหากท่อซิ่งไทเทเนียม เบิ้ลตัดสับระเบิดฟรีดาวน์ เป็นรถปี 2018 นะครับนะเลขไมล์ 1,760 โลบ่แม่นหยอกมันเป็นทิป รู้จักคำว่าทิปไหมไมล์ 110,000 โลนะครับ 110,000 โล ฟรีดาวน์ได้เลยคันนี้หุ้มเบาะหนังมาพร้อม ปี 18ผ่อน 5,000 คือกันนะครับค่างวดบ่กระโดดหนีกันหลายนะครับเพราะขายถูก ขายถูกฟรีดาวน์พร้อมส่งฮอดหน้าบ้านพร้อมฟรีจองพร้อมค่าใช้จ่ายบ่เก็บเอาน้ำจักบาทนะครับ พี่น้องเอามาเบิ่งของเครื่องอ้าวเครื่องเดิมบอดี้บอแมปบออุจิจาแต่ว่าใส่ท่อซิ่งไทเทเนียมใส่แม็กซิ่ง มีระบบความปลอดภัยด้วยเบรก ABS ผ่อน 5,000 นะครับ ตัวนี้เนี่ยตัวนี้ใส่คอกทำกิน คอกเตี้ยเสมอหลังเก๋งของเครื่องเดิมหัวนงหัวน็อตร่องแก้มซ้ายขวาฝากระโปรงเดิม เอาไปทำมาหากินนะครับ เอาไปผ่อน 5,000 ฟรีดาวน์ส่งฮอดหน้าบ้านคือกัน พี่น้องอยากได้คันใด มักแบบทำกิน คอมเมนต์บอกมักแบบทำกิน มักแบบซิ่ง มักแบบซิ่ง คอมเมนต์บอกมักแบบซิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้ป๋ายะ คอมเมนต์บอกเลย โคตรสุด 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 ป๋ายะใจดี ป๋ายะขวัญใจคนจน ป๋ายะของแท้ กดแชร์ไปพี่น้อง FC จ๋า แจ๋ว